มันก็สามารถนำเสนอมุมดีๆในช่วงเวลาที่ร้ายๆได้แบบโอเคเหมือนกันนะ มันเป็นเหมือนกับมายากลที่เขาวางเอาไว้แล้วว่าจะให้จบลงแบบนี้สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง OLD ของ เอ็ม ไนท์ ชยามาลานนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้เข้า Netflix เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และผมเนี่ยก็เพิ่งจะไปดูมาเมื่อวันก่อนนี้เองนะฮะ ซึ่งผมรู้สึกว่ากระแสของหนังเรื่องนี้เนี่ยจะโดนคนด่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมกลับชอบนะ เรื่องย่อคร่าวนะครับ ก็เกี่ยวครอบครัวหนึ่งนะครับ ไปพักผ่อนที่ริมหาดนะครับ แต่ไอหาดนี่นะครับผมดันมีการบิดเบือนของเวลานะครับผม ทำให้เวลาที่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเท่ากับสองปีเลยนะครับผม มันก็ทำให้คนที่อยู่บนหาดนี้เนี่ยค่อยๆแก่ขึ้นแก่ขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แต่ครั้นจะหนีไปจากหาดนี้เนี่ยก็หนีออกไปไม่ได้ด้วยนะครับผม สุดท้ายแล้วชีวิตของพวกเขาและคนอื่นที่อยู่ริมหาดนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ต้องไปดูเองเลยครับผม โอ้โห เป็นหนังที่ High Concept อีกแล้วนะฮะอ่าแล้วตอนนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเร็วๆให้ฟังนะครับ โดยรวมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเพลินไปกับหนังเรื่องนี้มากๆนะ อาจจะเป็นเพราะด้วยคอนเซปต์ที่มันค่อนข้างจะหวือหวาจัดจ้านนะครับผม และด้วยความที่หนังเนี่ยมันไม่ใช่แค่จับคนมาแล้วให้แก่ไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับผม แต่ในกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยกลับมีโรคร้ายอยู่ด้วยนะครับผม มันเหมือนกับว่าโรคร้ายเหล่านี้เนี่ยมันก็เติบโตเร็วขึ้นด้วยนะ บางคนเป็นเหมือนแบบเป็นก้อนเนื้อเงี้ย ก้อนเนื้อมันก็แบบเติบโตไวไง ซึ่งปกติก้อนเนื้อเนี่ยมันจะค่อยๆโตใช่ไหม แต่นี่มันแบบโตไวมาก หรือว่าอย่างไอเดียที่ถ้าใครเกิดมีบาดแผลขึ้นมาเนี่ย แผลมันจะสมานเร็วมากนะ ถึงขนาดว่าสมมุติมีมีดผ่าเนื้อแบบแหกขึ้นมาเงี้ย ไอเนื้อนั้นน่ะมันก็จะสมานโดยทันทีเลย คล้ายๆกับวูล์ฟเวอรีน ซึ่ง อ่ะ อีกมุมนึงเนี่ยมันก็ดูเป็นไอเดียที่ดีนะฮะ แต่อีกมุมนึงเนี่ย ตัวหนังเองเนี่ยมันก็เหมือนทำหนังแบบแซวตัวเองเหมือนกันนะ เพราะมีตัวละครหนึ่งเนี่ยมันบอก อ้าว แล้วถ้างั้นทำไมผมเราไม่ยาวบ้างล่ะ ทำไมเล็บยาวไม่เราไม่ยาวบ้าง ซึ่งแม่งก็บอกว่า เออ อาจจะเป็นเพราะว่าเซลล์เรามันตายนะ ซึ่งก็แบบ เออ มันก็ดูตลกดีนะ คือมันเลือกที่อยากจะเล่าในสิ่งที่กูอยากเล่า อะไรที่กูไม่อยากเล่า กูก็บอกเซลล์ตายไปเลย ทำไมหนังกู อะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งผมว่ามันก็กวนตีนดีนะ และตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็จะเจออุปสรรคที่มันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแก่หรือว่าโรคภัยที่เข้ามารุมทำร้าย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มุมมองในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยก็กลับเปลี่ยนไปด้วย มีการเรียนรู้มากขึ้นด้วยภายในเวลาไม่นานเท่านั้นเอง และถึงแม้ว่าหาดนี้เนี่ยจะเดินเร็วทำให้คนเจ็บป่วยง่ายตายไวก็ตาม และมันก็ดูแบบมีแต่เรื่องร้ายๆทั้งนั้น แต่เขาก็กลับนำเสนอมุมมองที่ยังมีมุมดีๆที่ซ่อนอยู่ และผมว่ามันก็มีความที่ทำให้คนดูเนี่ย เอาไปไตร่ตรองกับชีวิตตัวเองได้ดีด้วย ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออ มันก็สามารถนำเสนอ มุมดีๆในช่วงเวลาที่ร้ายๆได้แบบโอเคเหมือนกันนะและพอหนังมาเล่นท่ายากขนาดนี้นะครับผมก็มั่นใจเลยว่าคนที่ดูเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าตอนจบเนี่ยมันจะไปทางเวไหนได้บ้างคือมันลุ้นตอนจบมากๆนะแต่กลายว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่เท่าที่ผมอ่านเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบนะครับผมแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมกลับชอบนะเพราะตอนจบแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นลายเซ็นหรือว่ารสนิยมของ เอ็ม ไนท์ ไปแล้วอ่ะ มันเหมือนกับสิ่งที่เขาเล่ามาตลอดเรื่อยๆของหนังตั้งแต่ตอนต้นตอนกลาง ในส่วนที่เราอาจจะไม่ได้สนใจมันมันเป็นบทพูดที่เออดูไม่มีอะไรดูอาจจะบ่งบอกนิสัยของตัวละครนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ไม่ได้แบบมีส่วนสำคัญอะไรกับหนังแต่เขาเอาเม็ดพวกนั้นเนี่ยมาใช้ในตอนท้ายทั้งหมดเลยซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า เออมันเป็นเหมือนกับมายากลที่เขาวางเอาไว้แล้วว่าจะให้จบลงแบบนี้อ่ะไม่ได้แบบอยู่ๆจะมาแบบ จะให้ลงเอยแบบนี้แบบทื่อๆตรงๆแต่เขาปูมาไว้หมดแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นหนังที่ผมชอบเรื่องหนึ่งของ เอ็ม ไนท์ เลยนะและถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงนะครับก็ไปหาดูได้ใน Netflix เองได้เลยนะครับผมและหนังเรื่องนี้นะครับผมก็ให้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับผม และเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ